กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมาสอนเสียง inward bass นะครับแล้วก็การที่จะไปต่อเสียง inward bass ของ D-low นั้นก็คือว่าก็คือต้องไปปรับกันเอาเองนะครับผมแต่วันนี้จะมาเน้นเสียง inward bass ที่ถูกต้องว่าต้องทำยังไงนะครับหลายๆคนเนี่ยฝึกผิดค่อนข้างที่จะโคตรเยอะเลยนะครับเพราะว่าเกิดจากความเข้าใจของตัวเองหรือว่าอะไรด้วยนะครับคืออย่างแรกนะครับผมตอนนี้ผมอยากจะยกสองเสียงพื้นฐานเป็นตัวอย่างนะครับผมก็คือเสียง throat bass ก็คือ ก็คือการการเกร็งคอแล้วก็ฮัมออกมา ก็คือสามารถปรับเสียงสูงเสียงต่ำอะไรอย่างนี้ได้สบายนะครับส่วนเสียงต่อมานะครับผมก็คือเสียง chest bass นะครับก็คือเสียง chest bass เนี่ยเราจะไม่มีการฮัมนะครับก็คือว่าเราจะปล่อยลมออกมาเราจะเกร็งแล้วก็ปล่อยลมมาเพื่อให้มันสั่นนะครับเช่น ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือเสียง chest bass จะไม่มีการฮัมนะครับจะเป็นการสั่นเฉยๆนะครับโอเคครับผมเรามาเริ่มฝึกเสียง inward bass ที่ถูกต้องก่อนเลยดีกว่านะครับการฝึกเสียง inward bass เนี่ยอยากให้เราทำความเข้าใจของสไตล์ของ chest bass นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้าเราสังเกตเสียง inward bass นะครับ
ยยยยยยย
มันจะไม่มีโทนเสียงนะครับก็คือมันจะไม่มีการฮัมไม่มีการทำเสียงสูงเสียงต่ำได้นะครับการที่จะให้มีเสียงสูงเสียงต่ำนั้นก็คือว่าควรจะแบบว่าฝึก inward bass ได้แล้วค่อยไปแบบพัฒนาอีกทีเพราะว่าการที่จะคุมให้เสียงมันสูงเสียงมันต่ำได้ตามใจชอบเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องชำนาญ inward bass ค่อนข้างมากนะครับผมในการ control เสียงแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำให้ทำ inward bass ให้ถูกต้องก่อนนะครับแล้วส่วนการจะไปทำเสียงสูงเสียงต่ำนี่ก็คือว่ามันเป็นอีกเลเวลหนึ่งซึ่งที่มันเป็นเลเวลแบบว่าต้องฝึกฝนหนักมากๆกว่าจะไปสามารถ control ได้เสียงสูงเสียงต่ำได้นะครับก็คือว่า inward bass เนี่ยมันสามารถทำเสียงสูงเสียงต่ำได้ไหมทำได้นะครับผมแต่ในการฝึกช่วงแรกๆไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ control เสียงไม่อยู่นะครับโอเคคราวนี้เรามาเน้นการสั่นมากกว่าการฮัมนะครับคืออันดับแรกเลยการรายการฝึก inward bass นะครับแนะนำอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่การสั่นการดูดลมเข้าการเกร็งและให้สั่นนะครับไม่แนะนำให้พูดฮัมเข้าไปนะครับเช่นพูดคำว่าเฮ้ยในการฝึก inward bass ก็จะกลายเป็น
เฮ้ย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 
อันนี้ก็คือว่าเราใช้เสียงฮัมในการดูดก็คืออันนี้เราใช้พื้นฐานของการฮัมนะครับผม
เฮ้ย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 
อย่างเงี้ยคราวนี้เสียงมันจะไม่ลงคอเพราะว่ามันมีการแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
แบบว่าฮัมอยู่แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือจะไม่ลงคอนะฮะก็คืออย่าฝึกอย่างนั้นนะครับแบบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ก็คือมันจะเหมือนการพูดปกติเลยนะครับแล้วก็วิธีการฝึกให้ถูกต้องฝึกยังไงนะครับผมอยากให้เราเข้าใจสไตล์ของเสียง chest bass นะครับก็คือ ก็คือมีการสั่น ให้เราเอามือลองแตะแตะแต่อย่าไปกดนะครับเดี๋ยวเวลาทำ inward bass เนี่ยมันจะติดนะครับก็คือให้เราทำ chest bass มันจะสั่นอยู่ตรงลูกกระเดือกนะครับ ให้เราโฟกัสตรงเสียงสั่นนี้ให้ได้นะครับ นั่นแหละฮะก็คือว่า inward bass จะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยนะครับผมก็ inward bass ก็จะอยู่ตรงเสียง chest bass เนี่ยแต่จะอยู่ลึกอีกหน่อยแล้วก็ต้องใช้การเกร็งเพื่อดูดเข้าให้มันสั่นนะครับผมโอเคถ้าเราทำ chest bass ปุ๊บ มันสั่นก็คือให้เราทำ chest bass นะครับผม สังเกตว่ามันจะสั่นใช่ไหมครับคราวนี้ให้เราทำจนเรา control มันอยู่ละก็คืออันนี้คือทำออกมานะครับผม เรา control ให้มันอยู่ก่อนนะครับผมพอมันอยู่แล้วคราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการดูด inward bass นะครับผมซึ่งอันนี้จะยากอันนี้จะเริ่มยากขึ้นมาจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงแล้วนะครับก็คือว่า inward bass เนี่ยเป็นเสียงที่ว่าต้องใช้การเกร็งค่อนข้างเยอะมากๆในช่วงเวลาแรกๆนะครับก็คือต้องใช้เยอะมากๆนะครับก็คือพอมันสั่นปุ๊บให้เรา ให้เราเกร็งตรงที่มันสั่นนะครับ คราวนี้เกร็งปุ๊บคราวนี้เราลองดูดเข้านะครับ พอเราเกร็งปุ๊บเราทำรอบแรกเนี่ยแรกๆก็จะเป็นแบบ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้นะครับผมแสดงว่าคุณทำ inward bass ถูกแล้วนะครับผมแต่เหลือแค่ว่าเราต้องหาจุดสั่นนะครับก็คือว่าเราดูดลึกไปถึง inward bass แล้วแต่คราวนี้เราจะต้องมาหาจุดสั่นของมันอีกทีว่ามันอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะไปแบบว่าเป็นเน้นย้ำตรงจุดกำเนิดเสียงของ inward bass นะครับส่วนคนที่ทำเป็นแบบฮ่าฮ่าฮ่าโอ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 ก็คือว่าอันนี้เรายังใช้การพูดอยู่นะครับพูดแบบอ่าอ่าอ่าเห็นไหมมันจะเป็นการพูดอยู่นะครับเราต้องใช้แบบว่าในการดูดลมเข้าเข้าไปเพื่อให้มันสั่นนะครับไม่ใช่การพูดถ้าพูดเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนมันจะไม่ถึง inward bass นะครับแล้วก็เกร็งแล้วก็ดูดดูดลมเข้าแบบให้มันสั่นนะครับ เนี่ยก็คือว่าอันนี้คือถูกนะครับผมแต่ช่วงแรกๆอย่าไปหักโหมนะครับผมเดี๋ยวมันจะเจ็บแล้วมันจะทำให้เราแบบว่าฝึกได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับ แล้ววิธีการทำให้มันแน่นนั่นก็คือว่าเล่นบ่อยๆนะครับพยายามเล่นแบบทางปากแล้วก็ทางจมูกนะครับทางจมูกก็จะเป็นแบบว่า ก็คือมันจะช่วยในการ control เสียงให้มันมีมิติขึ้นนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับเสียง inward bass เนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับเท่าที่ดูมาที่มีปัญหาสำหรับ inward bass นะครับผมอันดับแรกก็คือว่าการที่พูดทำแบบ ครับครับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
สังเกตมันจะไม่ลงคอนะฮะเพราะว่าคำพูดมันไม่สามารถลงคอได้ถ้าลงคอไปนี่ก็คือจะเป็นอีกแบบ moment หนึ่งแล้วนะครับผมแล้วแบบที่สองนะครับก็คือว่าดูดลึกเกินไปดูดผ่าน inward bass ไปเลยนะครับแบบไปอยู่ตรงแถวนี้เลยแบบ แบบว่าลึกลงไปแบบ คือมันลึกเกินไปมันก็จะทำให้ว่า control เสียงได้ยากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฝึกเสียง inward bass นะครับก็คือว่าให้สังเกตว่าตอนที่เราทำออกมามันสั่นได้แบบ มันสั่นได้แต่ทำไมตอนทำเข้ามันไม่สั่นนะครับถ้าเกิดมันไม่สั่นแสดงว่าคุณใช้เสียงอยู่ไม่ได้ใช้การสั่นนะครับโอเคนะครับผมสำหรับการฝึก inward bass ก็มีประมาณนี้นะครับผมใจความสำคัญในวันนี้ก็คือว่าทำ chest bass ทำ throat bass เนี่ยออกมามันสั่นได้การที่ทำเข้าไปมันก็ต้องสั่นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจุดกำเนิดเสียงมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถ control ให้มันสั่นกลับสั่นเข้าสั่นออกแบบว่า ถ้าเกิดทำ throat bass หรือ chest bass ออกมาเนี่ยมันสั่นได้ การที่จะทำเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องสั่นได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะว่ามันอยู่จุดใกล้ๆกันนะครับผม ที่เหลือก็คือว่าจะต้องมีการเกร็งค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้การสั่นในจุดที่ว่าค่อนข้างที่จะลึก มันก็เลยใช้การเกร็งมากๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฝึกเสียง inward bass นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ทำ inward bass ได้หรือไม่ได้ในคอมเมนต์บอกข้างล่างเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ โอเคครับผมก็สู้ๆนะครับ ถ้าตั้งใจไม่เกิน สอง วันก็น่าจะทำได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ